OTOPขายดีSMEขายรวยนะครับวันนี้นับวันที่ทำรายการนี้นะครับเรายิ่งรู้จักคนใหม่ๆขึ้นนะฮะรู้จักข้อคิดมุมมองในการทำธุรกิจมากขึ้นนะครับผมก็อยากให้คุณผู้ชมนะครับได้มุมมองนี้ไปด้วยเพราะฉะนั้นเนี่ยท่านต้องไม่พลาดชมรายการนี้นอกจากออกอากาศวันจันทร์ถึงเสาร์ 9 โมงเช้าทางช่องสยามธุรกิจแชนแนลแล้วเราก็ไปลงใน YouTube ให้ด้วยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณสามารถไปชมย้อนหลังได้เลยนะคุณกิ๊กซี่เชิญครับมาพร้อมกับข้อคิดครับผม
ค่ะ ค่ะ วันนี้เรามาดูข้อคิดที่สามารถนำไปปรับใช้ในธุรกิจของทุกท่านกันค่ะ
ครับ
อยากขยายกิจการต้องไม่ห่วงวิชาค่ะ
การขยายกิจการให้ใหญ่โตต้องอาศัยพลังความสามารถความรู้ความคิดของทุกคนนะครับ
ค่ะ
ฉะนั้นหัวหน้างานต้องใจกว้างไม่ห่วงวิชาหมั่นสอนและฝึกฝนความชำนาญให้แก่ลูกน้องบางคนอาจจะคิดว่าเมื่อลูกน้องเก่งแล้วเนี่ยนะครับลูกน้องอาจจะขยับขึ้นมาแทนที่เราและเราจะมีปัญหาในการทำงานอย่าไปคิดอย่างนั้นครับเพราะว่าบริษัทก็สามารถจะขยายสาขาไปแต่ละที่ได้ท่านก็ดูแลที่หนึ่งลูกน้องท่านก็ดูแลที่หนึ่งหรือวันนี้เรามีลูกน้องเก่งๆลูกน้องเก่งๆก็จะมาเสริมให้งานของท่านเนี่ยนะครับประสบความสำเร็จขยายวงกว้างมากขึ้นนะครับอ่ะสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เชิญท่านแนะนำตัวครับ
ผมชื่อเอกภพนะครับ เป็นอาจารย์ผู้สอนกราฟิกดีไซน์อยู่เว็บไซต์ bwithdesign.com
ครับ
ครับ
เป็นอาจารย์
แล้วก็สอนแบบออนไลน์ครับ
ครับ ครับเป็นอาจารย์ทางด้านงานกราฟิกดีไซน์นะครับก็เปิดห้องเรียนออนไลน์ครับคุณผู้ชมครับวันนี้ได้หลายวิธีเลยนะฮะได้หลายเรื่องเลยนะครับหนึ่งเดี๋ยวเรามาฟังความรู้จากเขาในการสอนแล้วก็สองมาดูโน้ตฮาวคือเขาเปิดห้องเรียนออนไลน์เนี่ยเขาทำกันยังไงนะครับจุดเด่นของนะห้องเรียนออนไลน์กราฟิกดีไซน์ของคุณก็คือเรื่องของหลักสูตร
ครับ กราฟิกดีไซน์เบื้องต้นและกราฟิกดีไซน์ขั้นสูง
อ่ะโอเคเดี๋ยวมาทำความรู้จักกันนะครับว่าเขาสอนยังไงสอนอะไรบ้างตอนนี้ไปขอบคุณผู้ให้การสนับสนุนรายการก่อนครับขอขอบคุณ iTop Plus ผู้นำด้านการตลาดออนไลน์ครบวงจรน้ำมันเครื่องไฮโดรซินปลุกขุมพลังไร้ขีดจำกัดด้วยน้ำมันสังเคราะห์ไฮโดรซิน Two Plus Training Center ศูนย์อบรมการก่อสร้างครบวงจรเอเชียนโซล่าผู้จำหน่ายและติดตั้งระบบพลังงานแสงอาทิตย์ครบวงจร thaiherbit.com คิดถึงขายส่งสมุนไพรคิดถึงไทยเฮิร์บบิทสิริมงคล Property ที่สุดของความคุ้มค่าแผงสายอากาศทีวีดิจิตอลเบต้า HD คมชัดสูง OP Letter ภาพสวยตามสั่งบนงานหนังทำมือแสงรุ่งเกษตรอินทรีย์เพื่อวิถีเกษตรกรรมที่ยั่งยืนอาริออนน้ำหอมติดรถยนต์จากบังการียโดยวาซาบิช็อปติดต่อโฆษณาเข้ารายการได้เลยครับเชิญฮะ bewithdesign.com นะครับคือ คือเว็บไซต์ที่เกี่ยวกับ
เกี่ยวกับการ เรียนวิชาชีพนะครับ
ครับ
แบบออนไลน์ อันนี้เราต้องการมุ่งเน้นที่จะแก้ปัญหาให้กับคนที่ไม่ได้จบการเรียนกราฟิกดีไซน์มาโดยตรงนะครับ
ครับ
แต่สามารถใช้คอมพิวเตอร์ได้เพียง ใช้คอมพิวเตอร์เป็นก็สามารถที่จะเรียนได้แล้วครับ
ครับ
วิชาที่สอนก็จะมี Illustrator กับ Photoshop นะครับจะเน้น 2โปรแกรมนี้หลักๆ
ครับ
แต่ก็มีบ้างที่นักเรียนสอนถามเกี่ยวกับ โปรแกรมอื่นก็ อาจจะ มีแทรกบ้างนิดหน่อยนะครับเท่าที่จำเป็นนะครับ
คือโปรแกรม Illust โปรแกรม Illust กับโปรแกรม Photoshop เนี่ยเป็นโปรแกรมกราฟิกดีไซน์ที่เป็นพื้นฐาน
ครับโดยตรงเลยครับ
ถ้าเรียนรู้2โปรแกรมนี้เนี่ยนะฮะก็สามารถที่จะออกแบบงานกราฟิกได้มากมายนะต่อยอดนะการคิดต่อยอดการทำธุรกิจนะครับอธิบายงานก็ดีขึ้น
ครับ ครับ
นะฮะมาเรียนรู้ที่นี่นะครับนี่คือตัวอย่างงานที่คุณออกแบบใช่ไหมฮะ
ครับใช่ครับ
ครับผมก็มีงานหลากหลายงานหนังสืองานสิ่งพิมพ์นะครับ
ครับ
ตรงนี้ให้เห็นกันว่าทางด้านของผู้สอนเนี่ยนะครับก็เป็นคนที่มีความชำนาญในด้านของการออกแบบมากมายหลายมุมมองหลายแนวทางนะครับอ่ะแต่ผมสนใจประเด็นนี้ฮะคือเรื่องของหลักสูตรการเรียนสอนออนไลน์เนี่ยนะครับ
ครับ ครับ
สอนยังไงครับ
คือสอนด้วยโปรแกรม TeamViewer ซึ่งนักเรียนจะสามารถมองเห็นที่หน้าจอของอาจารย์ได้ แล้วก็ถ้าเกิดนักเรียนมีปัญหาหลังจากที่เรียนจบไปแล้ว
ครับ
สอบถามอาจารย์การพูดคุยกันด้วยโทรศัพท์ มันอาจจะไม่เข้าใจพอนะครับ
ครับ
อาจจะเข้าใจไม่ตรงกัน
ครับ
อาจารย์ก็สามารถที่จะรีโมทไปที่หน้าจอของนักเรียนที่เครื่องของนักเรียนได้
ครับ
แล้วก็สอน และแก้ปัญหาให้นักเรียนได้ทันทีเลยนะครับ
ครับ
คือบริการหลังการขายนะครับ
ครับเอาเป็นว่าวันนี้หลักสูตรที่คุณเปิดสอนออนไลน์เกี่ยวกับเรื่องงานออกแบบสิ่งพิมพ์งานกราฟิกเนี่ยนะครับมีทั้งแบบพื้นฐานและแบบขั้นสูง
ครับ ครับ
แบบพื้นฐานเนี่ยเราเริ่มต้นไปเรียนกับท่านเนี่ยนะครับทราบว่าฟรีด้วย
ครับฟรีครับพื้นฐาน
อ่ะ ไปเรียนกี่วันกี่ชั่วโมงครับที่ฟรีเนี่ยฮะ
ฟรีนี่3 ชั่วโมงนะครับ
ครับ
สอนเพื่อที่จะให้นักเรียนได้มั่นใจว่าการเรียนออนไลน์นี่มันสามารถที่จะเป็นไปได้จริงแล้วก็ให้
อืม
ได้ ได้รู้ว่าเราสามารถสื่อสารกัน
ครับคือเขาชอบไหมประเมินศักยภาพตัวเองในการเรียนนะครับ
ทางอินเทอร์เน็ตได้ ครับ ทำความรู้จักกันก่อนครับ
โอเคคือเริ่มต้นกันก่อนแล้วก็ได้เรียนรู้วิธีการก่อนหลังจากนั้นเนี่ยพื้นฐานพอได้ไปเรียบร้อยแล้วคราวนี้มาเรียนขั้นสูงจะเรียนอะไรฮะ
แล้ว ครับ ครับ เรียนเบื้องต้นก็จะเน้นเรื่องโปรแกรม Photoshop กับโปรแกรม Illustrator ก็จะมีหลักการออกแบบให้ด้วยตัวอย่างออกแบบให้ด้วย
อ๋อ อืม
แต่พอเรียนขั้นสูงขึ้นก็จะสอนละเอียดยิ่งขึ้นแล้วก็จะมีตัวอย่างมากขึ้นอธิบายละเอียดขึ้นครับ
ครับ ผมถามนิดนึงครับว่าเรียนออนไลน์ผ่านโปรแกรมดังกล่าวเนี่ยนะครับ
ครับ
มันจะดูแลนักเรียนยังไงเรียนพร้อมกันได้กี่คน
ครับเรียนพร้อมกันไม่จำกัดจำนวนนะครับ
โดยที่ผู้เรียนจะเห็นอะไรผู้สอนจะเห็นอะไรหน้าจอ
ผู้ เรียนจะสามารถเห็นหน้าจอของอาจารย์ได้
ครับ
แล้วก็ คุยตอบโต้กันได้ทันทีเลยนะครับ
อืม
สอบถามใครในช่วงที่เรียนนี้ถ้าเกิดมีปัญหาสงสัยหรือไม่ทันก็สอบถามอาจารย์ก็ตอบโต้ได้ทันทีครับ
โอเคเขาอยู่หน้าจอเขาต้องมีกล้องไหมหรือว่าเป็นแค่คอมพิวเตอร์ธรรมดา
กล้องไม่มีครับก็สามารถใช้ลำโพงใช้ไมโครโฟนคอมพิวเตอร์แค่นี้พอครับ
ผู้เรียนต้องมีคอมพิวเตอร์
มีลำโพงมีอินเทอร์เน็ต
โอเคมีอินเทอร์เน็ตมีลำโพงนะครับแค่นี้พอไม่ต้องมีกล้อง
ครับ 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 แล้วนักเรียนบางคนก็จะจับหน้าจอไว้ด้วย
ครับ
โปรแกรม Camtasia อันนี้ก็ ไม่ได้ห่วงห้ามครับจับหน้าจอได้
อ๋อหมายถึงว่าจะ
ครับ
capture ไง
ครับ Capture
feed ภาพหน้าจอหรือคำว่าจับหน้าจอหมายถึงจะ
ครับ
record
ครับ Record ครับ
นะครับ record การขยับเมาส์ record การสอนเนี่ยไปด้วยได้เลย
ครับ ครับ
คืออยากจะได้ความรู้เต็มที่นะทำได้เลยนะฮะ
ครับครับ
โอเคเชิญครับคุณกิ๊กซี่ต่อยอดธุรกิจครับดูภาพไปด้วย
ค่ะ OTOP Bestseller SME Millionaire presents Be with Design. If you are looking for a professional consultant in graphic design, Be with Design is an online school for you from the beginner to advanced, and you can try the free study at the first step. Kindly contact Be with Design by calling the number below on the screen, or you can contact us via our Facebook OTOP SME.
โอเคนะครับวันนี้จะเปิดคอร์สนะครับให้ทดลองไปเรียนนะครับติดต่อได้ยังไงฮะและจะเริ่มเมื่อไหร่ฮะ
สามารถสมัครได้ที่เว็บไซต์ bewithdesign.com โดยตรงเลยนะครับ อันนี้จะมีวิดีโอสอนขั้นตอนการติดตั้งโปรแกรม TeamViewer แล้วก็ขั้นตอนการเข้าห้องเรียนนะครับ
ครับนี่ใครอะเนี่ย
อันนี้คุณเอกภพหอมเชยครับ
โอ้โหนี่ตัวคุณเองเหรอครับเนี่ยฮะ
ตอน 5 ปีก่อน
5 ปีที่แล้วหล่อมากเลยนะครับก็คือทำงานกราฟิกเกี่ยวกับเรื่องการออกแบบมากี่ปีแล้วฮะ
อ๋อ ทำได้เกือบ 20 ปีแล้วครับ แต่ว่าการสอนนี่ยังไม่นานครับ
20ปี อ๋อโอเคปัจจุบันก็จะเป็นอย่างที่เห็นเนี่ยนะครับก็คือว่าอายุมากขึ้นนะครับแต่ว่าก็มีความรู้ที่สะสมมามากขึ้นนะครับแต่ว่าใน
ครับ
Facebook ก็ต้องขอโชว์ภาพหล่อนิดนึง
ขอบคุณครับ
อะไรประมาณนั้นเนี่ยนะครับก็ไปติดตามนะฮะได้ที่ Mr. New นะครับ Be with Design แล้วก็อีกเว็บไซต์หนึ่งดูนะฮะคุณผู้ชมครับเข้าไปที่นี่ฮะพิมพ์ bewithdesign.com นะครับกราฟิกดีไซน์เบื้องต้นกราฟิกดีไซน์ขั้นสูงหลักสูตรหนึ่งประมาณกี่บาทนะ
4,500 บาทครับ
4,500 บาทกี่ชั่วโมงครับ
18 ชั่วโมงครับ
18 ชั่วโมงนอกจากนี้ก็ยังมีการสอนแต่งภาพเก่าเป็นใหม่ออกแบบแบนเนอร์เคลื่อนไหวเว็บไซต์เปิดร้านออนไลน์นะครับโอ้มากมายอ่ะโอเคนี่เป็นหนึ่งทางเลือกของครูที่มาเปิดสอนในด้านนี้ขอบคุณคุณเอกภพหอมเชยหรือคุณนิวส์นะจากห้องเรียนออนไลน์กราฟิกดีไซน์ bewithdesign.com ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
โอเคนะครับแบบนี้เลย OTOPขายดี SME ขายรวยครับ